หนุ่ม กรรชัยเทียบชัดรูปคู่หมวยอริสรา ยี่สิบเอ็ด ปีผ่านไป กาลเวลานั้นทำอะไรไม่ได้เลย เมื่อหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอยครับพิธีกรคนดัง โพสต์รูปลง ไอ จี ครับพร้อมกับข้อความว่า ยี่สิบเอ็ด ปีก่อน เราก็เคยทำงานด้วยกันนะ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แอทหมวยอริสรา แฮชแท็กสลักจิต แฮชแท็กทิ้งวันทันเหตุการณ์ แฮชแท็กเน็กไทหรือไม่พาย เป็นรูปเมื่อครั้งที่มีผลงานการแสดงร่วมกันครับกับหมวย หรือดรหมวยอริสราวิภาตวัฒน์หรือดรหมวยอริสรากับทรเจริญ ผู้ประกาศข่าวชื่อดังในเรื่องสลักจิต ซึ่งในโพสต์นี้ครับมีแฟนคลับผู้ติดตาม ไอ จี ท่านหนึ่ง เข้ามาคอมเมนต์บอกชื่อว่าคุณเกริกและคุณใจพัก หนุ่ม กรรชัยนะครับเข้ามาคอมเมนต์ตอบว่า อุ๊ยจำได้อ่ะ ส่วนนักแสดงรุ่นใหญ่ครับอย่างแม่หมูพิมพกาก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าแฟชั่นสูท oversize กับเน็กไทแบบนี้กลับมาแล้วนะคะ ต้องบอกว่าคู่นี้เขานะครับ ยี่สิบเอ็ด ปีผ่านไปไวเหมือนโกหกครับ แต่กาลเวลานั้นทำอะไรคู่นี้ไม่ได้จริงๆ หล่อสวยกันทั้งคู่ครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ